สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับและแล้วเราก็มาอยู่ ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะ ช่วยผมยังไงก็ลอง อ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ แล้วคนพิการอยากเล่นแล้วเนี่ย <laughs> โธ่ ไม่กดเร็วๆว่ะ เราเลือกตัวซานิกไว้ก่อนนะ เราเล่นใครดี
I am heaven's will.
โอ้ ตัวไหนก็ไม่รู้อะ เล่นไม่เป็นนะครับ อ๋อเวทเหรอ ลองเล่นแล้วกัน ลองเล่นนักเวทนะครับ อ๋อ
Mercy's only for the deserving.
เอาอย่างเงี้ยแหละสีเนี้ย อ๋อขาไม่ติดพื้นด้วยนะ ไม่มีตัวแทงนะครับ ฝั่งเขามีนะ
โอ้อย่างนี้เลยอร่อยมาก ต้นนกยุง
วัน
อยู่โรงเรียนนะแม่งขึ้นกินกันจนไม่มีฝัก
ไม่รู้ว่ามันฉิว มันเหม็น
ผมไม่ได้ยินนะครับ เพราะผมเปิดเสียงเบา โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้ โหถ้ามันเจ๋งนี่
I sense great evil.
แต่นักเวท วิ่งช้านะครับ โอเค
Heaven guides my hand.
ท่าสองท่าสองเป็นไง อ๋อ หายตัวเหรอ ท่าสองนะครับ ท่าสองไม่ค่อยดี มั้ง
I sense great evil.
นั่นนั่น นี่แน่ อย่ากดท่าสองนะ อย่ากดท่าสองนะ เดี๋ยวพุ่งเข้าไปตายเลย ตายเลย
Heaven guides my hand.
โอเค ได้รองเท้ามาแล้ว ได้รองเท้ามาแล้ว ได้รองเท้ามาแล้ว
First blood!
Embrace heaven, embrace victory.
สวัสดีครับ ผมได้ยินแล้ว
Heaven guides my hand.
An ally has been defeated.
สองตัว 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 เอ้ย แน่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  โอเค ไม้ใต้เป็นยังไง โอ้ ต้องกลับฐานก่อนนะครับ เอ้า
I sense great evil.
อ๋อ มันเป็นอย่างสี อุ้ย อุ้ย ตาย โอ้โห สามตัวนะครับ ด้านขวานะ
Heaven guides my hand.
ด้านขวาสามตัว กำลังไป ใจเย็น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
Embrace heaven.
Enemy double kill!
I sense great evil.
มันมาละมันมาละ อือหือ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
ของเราตายไป7แล้ว โอ้ โซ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 
Welban Horiamban.
An ally has been defeated. Enemy dominating. An ally has been defeated.
The light.
Enemy legendary.
อืม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Heaven guides my hand.
Kratos has been defeated. Enemy double kill.
โดนมันเก็บเรียบ เอ้ย
Enemy legendary.
เดี๋ยวมันวิ่งมาด้านขวาแน่ เอ้ย ตัวนี้ก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ อือหือมาอีกแล้ว
Enemy legendary. You have been defeated. Enemy onslaught. Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
กันไว้กันไว้
Welban Horiamban.
Your tower has been destroyed.
โอเคแตกแล้ว อย่างนี้ก็กัน ชั้นสอง
Enemy bloodbath.
ถ้านี้มันเพิ่มอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้นะครับ
I will purge the wicked.
เดี๋ยวเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป อือหือ
Your tower has been destroyed.
รอดตายรอดตาย
Onslaught. Shut down.
All shall be redeemed.
Enemy legendary.
I will purge the wicked.
กันไว้กันไว้กันไว้ผมไปลอยผมไปลอย
Repent. Heaven guides my hand.
Enemy legendary.
เอาโดนอีกแล้ว
The light.
You have been defeated.
ข้างเราเพิ่งฆ่าเขาไป3ตัวโดนเขาฆ่าไป24โอ้โห
Heaven guides my hand.
Enemy dominating.
โอ้โห
Been defeated.
ขนาดยืนในป้อม
Kill.
ยังจะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
เล่นให้จบก่อนสิ
Your tower has been destroyed.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วของก็พอดูได้นะ ที่ใส่อะ แต่เราก็แพ้